มาดูกันนี้ครับ พร้อมแล้วเชิญได้เลยนะครับพร้อมแล้วเชิญได้เลยนะครับ
สนามนี้มีเอฟ ห้า Pro มาวิ่งสองคันครับ
เอาเลยครับ
คันแรกครับ
คันแรกนี่น่าจะเป็นสี่ศูนย์สามครับพี่พันธ์ คันนี้เป็นต้นเชียงรายซิงซังไทยแลนด์ครับ
นี่ต้นเชียงรายครับ
ขับโดยนัททูธกลิ่นหอมครับ
ไม่ธรรมดาครับ
สองลันจะดับเลยครับแกสับ
ก็เงินรางวัลก็ไม่น้อยเหมือนกันครับพี่พันธุ์ ถือว่าวันนี้
ดีครับ ดีครับผมทำงานเป็นอย่างมากครับ ดีจังเลยครับมาก่อน จากสี่ศูนย์สองเนี่ยจาก ทางด้านอะไรนะคุณจิตอนันต์ป่ะ จิตอนันต์ จิตอนันต์ คือระวัง
โอ้แม่ต่อเกียร์กลางอากาศได้ไปแล้ว
หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดครับ
อาการเหมือนพอยกไปแล้วเหมือนข้ามเกียร์ไปนิดนึง
แปดจุดแปดหกสามบางคนผู้ชมคิดว่าเฮ้ยทำไม
อ่า
แปดแปดหกสามสองร้อยหกสิบสองครับ
รถเร็วเทอร์โบใหญ่กว่าทำไมวิ่งเท่ากับเทอร์โบมันไม่เหมือนกันนะครับ
มัน
มันปล่อยมือไม่ได้นะผู้ชมพอปล่อยมือเสร็จปุ๊บมันจะเข้าเป็นเกียร์ว่าง
เกียร์ เกียร์จะกลายเป็นเกียร์ว่างทันที
มือต้องดันตลอดแล้วก็มืออีกมือนึงก็ต้องเข้าบังคับพวงมาลัย
พวงมาลัยคือเป็นรถที่ขับยากนะครับ มาดูคันนี้ครับคุณจิตอนันต์จันทร์ลงครับผู้เด็ด
รายการเราก็จะเป็นแปดศูนย์นะจำได้
โค้ชโค้ชคันนี้ลงเจ็ดเก้ายังยังยังยืนเลยอยู่ที่แปดศูนย์อยู่นะโอเค
จำได้นะ
คันนี้ทำเวลาไว้ดีสุดอยู่แปดจุดศูนย์
อ่ามาดูครับมาครับ
นะครับ
ผู้ใจตา
ว่าคันนี้น่าจะ
ผมไปเลิกซะก่อนนะจริง
จริงๆไม่
ผมหมดไปนานแล้ว หมดไปนานแล้ว
ครับสี่สองครับ
เอออยู่อยู่
แล้วไงรถไฟแล้วครับไปแล้วครับ เข้าครับไม่มาไป ครับ